ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิรฐา ธรรมพเวชค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ 6 ตำบลวังโพง อำเภอเนินปาง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 40 ปีค่ะ
ครับมีอาชีพอะไรครับ
เกษตรกรนะคะ
มาเจาะเลือดกี่ครั้งละ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะ ครั้งแรกเจอสารแมงกานีสในตัวสูงอะค่ะ
แล้วเรามีอาการมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อาการก็จะมีอาการรู้สึกมึนหัวค่ะ ช่วงนี้จะมีอาการมึนหัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ช่วงเช้าจะรู้สึกจากแบบเหมือนคลื่นไส้อะค่ะมันจะปวดท้องค่ะ
เป็นสัตว์ ครับแล้วจากการที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเนี่ยรู้สึกยังไง
กังวลนะคะ เพราะว่าอยากให้หน่วยงานหรือว่า รัฐบาลอะออกมาตรวจ ให้รู้ชัดเลยว่าสาเหตุที่ชาวบ้านป่วยในขณะนี้เพราะว่าในพื้นที่มีการเจ็บป่วยกันค่อนข้างเยอะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
ทุกวันนี้เรายังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจน
ยังค่ะ เพราะว่า สารโลหะหนักที่ตรวจเจอในพื้นที่ของตำบลวังโพง แพทย์ยังไม่ระบุชัดเจนว่ามาจากไหน เพียงแต่บอกว่าอ้างว่ามาจากอาหารที่เรารับประทานนะคะ
แล้วในหมู่บ้านของเรามีคนเจ็บป่วยเยอะไหม
เยอะค่ะ ตอนนี้เจ็บป่วยเยอะมาก แล้วก็ล้มตายก็มีค่ะ เป็นโรคมะเร็งตายอะค่ะ
อายุไขนี่มันเป็นปกติของคนสูงอายุไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ บางคนอายุยังน้อยอยู่เลยค่ะ ที่ตายอะค่ะ
ที่เสียชีวิตไปนะ
ใช่ค่ะ
อยากให้แก้ไขกันยังไง
ปิดเหมืองค่ะ
ปิดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพื่อพิสูจน์ทราบว่า โรคที่เกิดขึ้นในพื้นที่มาจากไหน
อืม
เพื่อความชัดเจนนะคะ ถ้ามันไม่ได้มาจากการกระทำหรือว่าประกอบการของเหมืองก็ขอให้ว่ากันอีกทีอะค่ะ
หมายความว่าปิดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบ
ใช่ค่ะ ขอให้ตรวจสอบก่อนนะคะ
ถ้าหากว่าพิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีผลอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณ